ผมไม่อยู่ร้านมา 6 วันนะครับไปเดินทางเช่าพระนอกพื้นที่มาไปเช่ามาหลาย ๆ บ้านนะครับก็เบ็ดเสร็จก็เช่ามาประมาณ 3-4 ล้านนะครับก็บ้านละ 3 0 0 0 0 5 0 0 0 50,000 25,000 8,000 9,000 ก็มีบ้านแพงสุด 900,000 กว่าบาทแต่รวม ๆ กันก็ประมาณเกือบ4 ล้าน 3 ล้านกว่านะครับก็ผมเดินทางไปกรุงเทพพอดีแล้วก็ไปโพสต์ว่าผมอยู่กรุงเทพนะครับมีพี่ๆท่านใดอยากจะปล่อยพระก็ส่งรูปมาดูบังเอิญคนส่งรูปมาบานเลยเห็นผมอยู่กรุงเทพก็วิ่งวิ่งหูวิ่งเป็นประมาณ 30-40 บ้านครับวิ่ง 6 วันติดอ่ะจนเพิ่งกลับมาถึงร้านนะครับแล้วก็ขอโทษพี่ๆทุกๆท่านด้วยที่ว่ามาแล้วไม่เจอผมที่ร้านเพราะว่าแต่ว่าผมโพสต์บอกหน้าเพจแล้วว่าผมไม่อยู่นะผมไปซื้อพระกรุงเทพตอนแรกก็กะไปวันเดียวกลับไปมาไหลไปอีกวันนึงไหลไปอีกวันเพราะว่าพระเข้าเยอะแล้วมันเป็นพระที่ดูแล้วมีมูลค่ามากกว่าหลักแสนขึ้นผมถึงไปประตูบ้านนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆนะผมซื้อมามีทั้งเลี่ยมทองนะครับหลากหลายพระหลักพันหลักร้อยอะไรก็แล้วแต่หรือหลักหมื่นอะไรเงี้ยมีทองผมก็ตีราคาแยกนะครับก็เป็นอย่างเงี้ยซื้อหมดครับบ้านนี้เนี่ยมาไปแต่ละที่แต่ละที่ผมก็ซื้อตีราคาความเป็นจริงนะปัจจุบันนะครับไม่ว่าพี่จะเป็นใครรู้พระหรือไม่รู้พระผมซื้อในราคาณปัจจุบันผมไม่มีมานั่งหลอกผมซื้อแบบตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยก็จบมาเกือบ400,000นะครับอันนี้ไม่ใช่บ้านเดียวนะหลายๆบ้านที่ผมคัดซื้อมานะครับเนี่ยหลายๆบ้านเนี่ยถาดหนึ่งก็600,000 700,000นะเนี่ยอันนี้ไม่มีเลี่ยมทองนะแต่มันเป็นพระตั้งแต่300 บาทขึ้นไปแบบที่ผมพูดเนี่ยผมคัดซื้อมาหมดเลยนะครับเนี่ยมารวมกันหลายๆบ้านรวมกันเนี่ย6-7 แสนเนี่ยอย่างเงี้ยถาดนี้น่าจะประมาณ5-6 แสนนะครับคือคัดซื้อหมดนะครับอันไหนขายได้อะไรเงี้ยคือบางอย่างพระไม่แท้กรอบทองแท้ผมก็ซื้อพระไม่แท้มีกรอบเงินผมก็ซื้อแต่กรณีที่ว่าพระแท้มีราคาเนี่ยผมเช่าพี่ไปลงอยู่แล้วนะไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนพี่ส่งรูปมาผมได้เลยพี่บอกเฮ้ยน้องอยู่ไหนอะอยู่สัตหีบเฮ้ยไกลว่ะพี่ไม่ปล่อยแล้วพี่ปล่อยแถวบ้านดีกว่าบางทีแบบพี่อยู่ไกลมันไม่ใช่ปัญหาเว้ยพี่หน้าพระพี่มันขายได้ผมก็ไปถึงประตูบ้านพี่จะอยู่สุดเหนือสุดแดนใต้สุดอีสานผมก็ไปพี่ผมไปมาแล้วผมไปจริงๆแต่ว่าขอดูหน้าพระเป็นหลักบางทีคนส่งรูปมาบอกเฮ้ยไหนบอกว่ามาซื้อถึงบ้านไงวะพูดคำหยาบกับผมผมก็บอกว่าพี่ผมดูหน้าพระเป็นหลักมันอาจจะเป็นพระหลักของพี่เป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสมเด็จวัดระฆังนางพญาอกนูอะไรเงี้ยส่งมาแต่ละอย่างแต่พระมันไม่แท้เว้ยพี่ถ้าพระแท้ยังไงผมมาโคตรอยากจะเช่าเลยเพราะผมเช่ามาผมมาทำกำไรได้ใครก็อยากจะไปซื้อพี่ถูกต้องไหมถ้าพี่พาพี่เก๋พี่มีอยู่5 องค์10 องค์ผมจะไปยังไงอะเป็นพันพันโลผมจะไปซื้อเพื่ออะไรอะมันขายไม่ได้แต่ถ้าพี่มีแบบเป็นพันองค์เป็นหมื่นองค์แต่พระพี่ไม่แท้เป็นพระย่อยหรือเป็นพระเก๊เงี้ยผมเหมาให้ได้นะเหมาอาจจะกองหนึ่ง50,000แสนหนึ่งอันนี้ก็ค่อยว่ากันเพราะว่าผมเอาไปเทขายเป็นพระกองได้ผมไม่ได้ไปหลอกขายใครผมก็ขายเป็นพระกองได้แต่ถ้าพี่มีพระแท้มีราคาเนี่ยพี่อยู่ที่ไหนผมไปถึงประตูบ้านหรือพี่แบบใจร้อนพี่วิ่งมาหาผมที่ร้านได้เลยพี่ถามผมว่าแค่โทรมาเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0983955890 พี่โทรมาบอกว่าน้องโอ๊ตพี่มีพระว่ะพี่ส่งรูปมาแล้วนะพี่อยากจะขายพระให้พี่มาเลยพี่โทรหาว่าโอ๊ตอยู่ร้านไหมร้านผมไม่เปิดเที่ยงทุกวันถ้าผมไม่อยู่ก็มีทีมงานอยู่เปิดเที่ยงทุกวันปิด3 ทุ่มนะครับเลื่อนเวลาจากเที่ยงคืนมาเหลือ3 ทุ่ม ID Line ผม @aot3865 เพจผมเนี่ยพระบ้านทั่วไทยสัตหีบและเพจผมไม่เคยลงประมูลพระและไม่เคยเรียกเก็บค่าดูพระใดๆทั้งสิ้นอย่างเมื่อวานคนจีนโดนหลอกเนี่ยโดนไป 2-3 หมื่นเงี้ยมีผมไม่ได้ลงประมูลไงพี่ต้องเข้าใจว่าผมไม่เคยลงประมูลพระผมขายพระเนี่ยผมไลฟ์สดขายผมเปิดแผงขายผมไม่เคยมานั่งลงประมูลทีละองค์ไม่ใช่ผม อันนั้นคือเพจปลอมทันทีและเรียกเก็บค่าดูพระก็ไม่ใช่ผมและพวกเหรียญสตังค์หรือแบงค์ผมไม่ได้รับไม่ต้องส่งมาพี่ผมซื้อขายไม่เป็นผมขายเป็นแค่พระเครื่องอย่างเดียวนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกให้ผมไปหรือไม่สะดวกมาหาผมส่งมาทางพัสดุกล่องพัสดุวันวันหนึ่ง30 กล่อง 20 กล่อง 10 กล่องผมแกะให้ทุกวันแกะแล้วก็ประเมินราคาบางกล่องนี่ได้เป็นล้านบางกล่องได้ 2,000 บางกล่องได้500ก็มีบางทีแบบเขาส่งมาเลยไม่ได้ส่งรูปให้ผมส่งมาตามที่อยู่เลยบางทีเราก็สงสารก็ช่วยค่าไปแบบมาที5องค์10องค์มันขายไม่ได้อย่างเงี้ยก็ช่วยไป300 500แต่ส่วนมากก็ที่แบบคุยกันส่วนมากจะได้เงินส่วนมากแกะออกมาแล้วจะได้เงินก้อนนะครับก็แล้วแต่เอาสะดวกจะให้ผมไปหรือมาหาผมก็ได้ก็ประมาณนี้พี่ๆท่านใดมีพระอยากจะปล่อยส่งรูปมาได้ผมยินดีรับเช่าพระทุกรูปแบบทุกสไตล์ในฐานความเป็นจริงณปัจจุบันนะครับพระแท้เช่าเป็นองค์พระยอดพระเก๊ต้องมีหลักหลายๆร้อยหรือหลักหลายๆพันองค์ถึงจะเหมาให้ต้องชัดเจนตรงนี้นะแต่ถ้าพระแท้ที่มีราคาผมเช่าพี่เป็นองค์หมดเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอ๊ตสัตหีบยินดีรับเช่าพระทุกรูปแบบทุกสไตล์ครับสวัสดีครับ